ล่าสุดปี หกห้า ก็ได้ได้ที่หนึ่งก็เลยค่อนข้างประทับใจ เพิ่งเคยแบบอะไรได้พระราชทานครั้งแรก สวัสดีครับ ผม ขลุ่ยจักรพงศ์สุขกิจนะครับ จากเพจขลุ่ยคราฟครับ เป็น graphic designer ครับ ก็เอาจริงๆกราฟิกอย่าง เอส เก้า เนี่ย พวกแพ็กเกจอะไรเนี่ย ผมก็ออกแบบไปเรื่อยๆ เป็น ออกแบบทั่วไปอะครับ จริงๆมันประกอบตั้งแต่นานแล้วตั้งแต่เด็กๆแล้ว เหมือนแบบผู้ชายนะ ผู้ชายเราก็ชอบแบบเรื่องรถเรื่อง อะไรพวกเนี้ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันมีเรื่องเราชอบศิลปะ ชอบวาดรูป ชอบ ระบายสีอะไรเงี้ย ตอนเด็กๆเราพอได้พ่อแม่เคยซื้อรถเป็นรถเหล็กให้ แต่เราก็แบบ อยากเปลี่ยนสีอ่ะเราก็ทำเองนะสมัยก่อนเล็กๆเริ่มจากอย่างนั้นแรกเริ่มเป็นรถเหล็กก่อนครับ คือแบบเราก็ไม่ได้ตั้งใจจะมามาทำสีเลยหรอก
อ๋อ
แต่พ่อแม่ก็ซื้อให้เด็กๆเราชอบอยากได้เงี้ย แล้วก็ได้มา แต่เราก็เอ้ย เราเห็นในหนังสือหรือใน magazine นะ มันเป็นสีนู้นสีนี้ เราเอ้ย แต่ของเดิมมันเป็นสีหนึ่ง เราก็อยากแต่งทำให้มันตามเงี้ย มันก็เด็กๆมันก็พังบ้างอะไรบ้าง อย่างนั้น พังครับ โอ้จำไม่ได้แล้วครับ <laughs> ถ้าเป็นถ้าเป็นประกอบเป็นคันอะ ถ้าประกอบประกอบให้มัน เป็นคันธรรมดาเงี้ยก็ไม่ยาก แต่เราก็เหมือนว่าเราทำไปเรื่อยเราก็เริ่มแบบมี skill มากขึ้น เหมือนเราทำอะไรเริ่มต้นอะครับ แรกๆมันก็ไม่แบบ ไม่ได้แบบ perfect ไม่ได้สวยมากอย่างนั้น เราก็พัฒนามากขึ้นแล้วเอ้ยเขามีเทคนิคอะไรเงี้ย นั่นมากขึ้น รถที่ชอบครับ จริงๆผมชอบถ้าถ้าเป็นเป็นรุ่นเฉพาะเจาะจงคงไม่มีแต่ผมชอบรถแข่ง เพราะผมชอบดูพวกรถ เอฟ วัน รถแข่งอะไรพวกเนี้ยที่มีลายอะไรพวกเนี้ย
อ๋อพวกเดโทนาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
มีมีตัวไหนไหมที่แบบว่าเราเราชอบเป็นพิเศษแล้วเราต้องตั้งใจตั้งใจที่จะประกอบมันเลยอะ
มีไหมมีแต่ยังไม่ได้ประกอบ <laughs>
อ๋อบอกได้ไหมครับว่าเป็นตัวไหนรุ่นไหนยังไง
อ่าแมคลาเรนที่ไอตันผมชอบไอตันเซนนามาก ผมเกิดยุคนั้นพอดี ผมก็ตั้งใจเลยว่าเนี่ยว่าจะค่อยๆประกอบไปเรื่อยๆ ก็ถ้าท่านในนั้นก็นึงก็มีตัวนี้สองตัวที่ที่อยู่ในนั้นมาก็มีตัวเนี้ย อันเนี้ยเป็น สมัยก่อน สมัยนู้นนะมันยังไม่แบบ ไอ้พวกเครื่องในอ่ะเขายังไม่ได้ทำ อะไรกันมากขนาดเนี้ย คือตอนเนี้ยเขาทำให้คุณชองของคุณชองเขาอยากได้ แล้วก็ตอนนั้นเขามีงานประกวดที่แบบ tamiya ตัว tamiya อาร์ สามสิบสอง มันเป็นโมเดลที่แบบเหมือน basic ราคาไม่ได้แพงมาก ใครๆก็จับต้องได้ แล้วก็แบบอยากให้มันมี detail ทำ detail อะไรพวกเนี้ยฮะซึ่งสมัยก่อนอ่ะ มันคนจะไม่ได้นั่นไม่ได้ลงลึกขนาดเนี้ย
อืม
แล้วก็มันยังไม่มี ทรี ดี Print อย่างก็คือแบบขึ้นเองจากแท่งพลาสติก เดินสายไฟเอง แล้วก็ผมไม่ได้เป็นช่างไม่ได้เป็นอะไรเงี้ย ก็เลยต้องแบบมาเปิดหาหนังสือว่าสายอะไรมันต้องพ่วงไปตรงไหน ท่อไอ้นี่ไปอยู่ตรงไหนไหลจากไหนมาไงอะไรเงี้ย พอทำออกมาแล้วก็คนก็เหมือนแบบคนก็ค่อนข้างจะชอบแล้วเหมือนคนก็จะเริ่มมาหัน สมัยก่อนคนจะแต่งแต่งข้างนอกเดียวเป็นชุดโปร่งเป็นชุดอะไรเงี้ย แล้วก็เริ่มมาทำ detail เครื่องกันมากขึ้น อะไรฮะ เจ้าของรถตัวจริงที่แบบเป็นคนต่างประเทศเป็นคนญี่ปุ่นเขาว่าเอ้ยเหมือนว่าเอ้ยนี่รถเขานะอะไรเงี้ยแบบเขาชอบอะไรเงี้ยฮะ แล้วบางเพจตอนนี้ก็ยังเพจใครก็ไม่รู้นะ ยังเอาไอ้รูปคันเนี้ยไปขึ้นปกเพจเขาอยู่เลย ตัวนี้เป็นตัวงานประกวดถ้วยพระราชทานล่าสุดปี หกห้า ครับผม ก็ได้ได้ที่หนึ่งก็เลยค่อนข้างประทับใจ
อืม
เป็นตัวเพิ่งเคยแบบอะไรได้พระราชทานครั้งแรก Lancia Delta เอส โฟร์ มั้ง
อืม
ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็เลยค่อนข้างประทับใจ ก็หา reference นะครับ จาก
อืม
หนังสือมั่งหรือจากอินเทอร์เน็ต อะไรพวกนี้มาแล้วก็ มาเทียบกับของเดิมว่ามันยังไง เราต้องเพิ่มตรงไหนอะไรยังไงครับ ยากไหมขั้นตอนในการทำจริงๆก็ไม่ยากครับ มันยากตอนที่เราต้องหาว่า reference อะว่าที่อย่างที่บอกว่าสายอะไรไปยังไงตรงนี้มันมีแต่ว่าในในกล่องยังไม่มีให้ เราก็ต้องมาทำเพิ่ม
อืม
แล้วจะติดตั้งยังไงอะไรเงี้ยฮะ
อืม
เพราะถ้า มันไม่นั่นมันก็จะแบบ เหมือนคนถ้าคนเขารู้เขาเห็นแล้วว่าเอ้ยมันมั่วขึ้นมาเงี้ย เราก็ไม่อยากให้มันแบบเหมือนมั่วมี detail ถูกต้องอะไรเงี้ยฮะ ถ้า ยุคนี้ก็หนูคุยเพราะแต่ก่อนในเพจอะไรเงี้ยชื่อ
อืม
Facebook จะเป็นหนูคุย แล้วก็ถ้าสมัยนู้นเลยที่เคยเล่นเว็บบอร์ดจะเป็นแฟตตี้
อืม
ครับ มีเพจชื่อขุยคราฟครับ แล้วก็
อ๋อ
YouTube เหมือนกันชื่อขุยคราฟเหมือนกัน ถ้าส่วนตัวถ้าเขามองยังไงผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ เราก็แบบเออมันก็แล้วแต่เขาจะคิดอะไรเงี้ยเราแต่เราแบบหนึ่งมันมีความสุขอะที่เราที่เราทำแบบเนี้ยแล้วเราก็ไม่ได้ไปเดือดร้อนใครเราก็ไม่ได้ยืมเงินคนว่าอะไรมา
อืม อืม
เราก็เล่นสนุกสนานผมว่ามีความสุขแล้วไม่เดือดร้อนใครมันก็ happy แล้วอะ ถ้าถ้ามือใหม่แล้วแบบอยากเล่นถ้าแนะนำเลือกสมมติเลือกโมใช่ไหมครับแนะนำให้เลือก รุ่นที่เราชอบอะเหมือนอะไรที่เราชอบอะมันจะมี กำลังใจมีแรงผลักดันให้เราแบบเอ้ยอยากทำให้มันเป็นรูปเป็นร่างนะอะไรเงี้ยแต่ผมอาจจะคิดไม่เหมือนคนอื่นนะที่แบบคันแรกจะพังเนี่ยเพราะถ้าเราตั้งว่า คันแรกมันจะพังอ่ะ มันก็จะมันก็จะพัง เพราะผมว่าเอ้ยเราตั้งถ้าคันแรกมาเราก็พยายามตั้งใจให้มันแบบมากที่สุดค่อยๆทำแล้วเดี๋ยวนี้มันมีสื่ออย่าง YouTube หรือ Facebook อะไรเงี้ยเราก็ค่อยๆศึกษาอันนั้นไปแล้วก็ค่อยๆลงมาทำ แล้วก็ถ้ามือใหม่ก็ควรอ่านคู่มือเพราะในในกล่องอ่ะมันมีคู่มือมาให้แล้วว่าอ่านให้เข้าใจว่าชิ้น A ติดกับชิ้น B นะหรืออะไรมันมีขั้นตอนมาให้อยู่แล้ว แล้วหลังๆเนี่ยก็มีโมเดลที่แบบ เหมือนทำสีอะไรมาบ้างมาอะไรเราแค่ตัดประกอบนิดหน่อยง่ายขึ้นเยอะอะไรเงี้ยถ้าเปรียบเทียบกับสมัยก่อน รับจ้างไหมก็ แล้วแต่คนแล้วแต่คันนะผมทำค่อนข้างช้าเป็นคนที่แบบพอมันอดไม่ได้ที่พอมันจะ
อืม
พอเห็นอะไรมันขัดหูขัดตาเราก็พยายามจะทำอ่ะแล้วพอพอทำไปมันก็ช้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยผมก็เลยไม่ได้รับซะทุกคนเพราะก็ต้องแจ้งแบบถ้ามีใครอยากมาให้ทำผมทำจริงๆเนี้ยผมก็ต้องแจ้งว่าผมทำช้านะ
อืม
มันมันก็ไม่ได้อาจจะดีกว่าคนอื่นด้วย <laughs> แต่ว่าเป็นคนชอบแบบเห็นอะไรมันเอ้ยมันตรงนี้นิดหน่อยก็ไปทำไปทำทำเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็ฝากเพจชื่อขลุ่ยคราฟ ครับผมแล้วก็ตอนนี้เพิ่งหัดเริ่มหัดทำช่อง YouTube ชื่อขลุ่ยคราฟเหมือนกัน
ครับ
ต้องประกอบโมเดลครับเป็นการประกอบโมเดลเลย ครับ
ครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ขลุ่ยมากนะครับผมที่มาให้ทางทีมพาร์ทได้มาสัมภาษณ์นะครับผมโอเค
ครับผมครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ดูคลิปพวกเราจนจบนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ จากทาง DreamCraft Channel ก่อนใคร ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ และสามารถติดตามข่าวสารอัปเดต ข่าวสารใหม่ๆก่อนใครได้ที่เพจ Facebook DreamCraft ตามนี้เลยนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ